สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องเกษตรมือใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูต้นทุเรียนของเรานะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ฟื้นฟูเขานะคะ เราได้ใส่ปุ๋ยดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆ อย่างดีสำหรับตัวเราเองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยอดเขาก็สวยนะคะเพื่อนๆ รอบนี้รู้สึกว่าจะสวยกว่ารอบที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะแตกยาวกว่าเก่านะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ฟื้นฟูเขามาประมาณ3 เดือนแล้วนะคะ เขาก็แตกยอดดีทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนนี้เขาจะแตกทีละใบ2ใบนะคะ ไม่เกิน3ใบ ปลายใบเขาก็จะเป็นไม่ไหม้นะคะ แต่รอบนี้ดูดีกว่าเก่าค่ะเพราะว่าใบเขาไม่ไหม้มาหลายชุดแล้วนะคะ เราใส่แต่ปุ๋ยทางดินนะคะ ช่วงนี้ทางใบเราไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวเราดูอีกฝั่งนะคะ อีกฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอใช้ได้นะคะ ปลายเขาไม่ไหม้แต่จะเป็นหยิกๆนิดนึงนะคะยอดก็แตกเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ โดยรวมแล้วก็น่าจะใช้ได้นะคะ ส่วนปุ๋ยที่เราใส่ก็เป็นปุ๋ยยาล่านะคะเพื่อนๆ สูตร 2577 ก็ใช้ดีนะคะเพื่อนๆ เวลาเรามาหว่านแล้วเรารดน้ำแป๊บเดียวเขาละลายหายไปหมดเลยนะคะ ขนาดน้ำเรายังไม่ใส่ได้แบบรดเยอะๆนะคะก็กิ่งนี้ก็แตกยอดเยอะนะคะ แต่ยอดไม่พุ่งเท่าไหร่นะคะ เราก็ฟื้นฟูมาได้ก็ประมาณ3 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูต้นเงาะเราไปด้วยกันนะคะ ต้นเงาะนี้เราก็ซื้อมาพร้อมกับทุเรียนต้นนั้นแหละค่ะเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาเท่าไหร่นะคะ มาดูวันนี้เขาแตกยอดสวยนะคะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวแบบสวยๆนะคะ แต่ก่อนเขาจะเป็นแดงๆนะคะ ใบก็จะไหม้ไปหมดเลย เราซื้อจากร้านเขาเขาก็มีต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ เลือกไม่ได้เลย ต้นก็งอ เอียงไปไม่เป็นทิศเป็นทางนะคะ ต้องใช้ไม้ช่วยเขานะคะ แต่มารอบนี้รู้สึกว่าเขาสวยนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยอันเดียวกันนั่นแหละค่ะ ดูอย่างนี้แล้วค่อย มีกำลังใจหน่อยนะคะ ส่วนอีกตัวนี้เป็น ทุเรียนต้นที่2ของเรานะคะ แต่เขาได้ตายไปแล้วนะคะ ที่เขาเป็นเชื้อรานะคะ เราได้ยกโคกเขาขึ้นอีก นิดนะคะ ก็สูงพอสมควรนะคะ ไว้รอให้หมดหน้าฝนซะก่อน ค่อยมาลงปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่3ของเรานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ แต่ยอดเขายัง แตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ เริ่มจะมียอดออกใหม่แล้วนะคะ สงสัยรากเขาก็ยังจะหาอาหารไม่ ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ก็รอดูต่อไปนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังดีนะคะที่เขายังทนฝน ได้แบบ ฝนตกต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยทั้งกลางวันกลางคืน เขาก็ยังอยู่รอดได้นะคะ โคกเราก็ยกไม่สูงด้วยนะคะ ยอดเขาก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะยกโคก ให้เขาขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ แทบจะไม่เป็นโคกเลยนะคะ แต่เขาก็ทนได้นะคะเพื่อนๆ น้ำที่นี่ของเราเขาจะซึมเร็วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เราไม่ได้บังแดดบังฝนให้เขานะคะเพื่อนๆ เราปล่อยโล่งเลยนะคะ เนี่ยก็มีมดขึ้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องหายามาฉีดแล้วนะคะ เนี่ยส่วนต้นพุทราของเราก็เริ่มมองเห็นลูกบ้างแล้วนะคะ ปรับไป ก็ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะดกหรือเปล่านะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ